สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับน้ารวย กับแม่น้องณัฐดานะครับ งวดนี้เพิ่นก็มีเลข นายเพิ่นซื้อไว้ให้นะครับชุดเดียว4ใบนะครับเพิ่นก็แบ่งให้2ใบนะครับเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 66 นะครับ สิเป็นเรื่องแต่ใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิได้ยังได้ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
มาตามแนวทางของแม่น้องรัตดานะคะ งวดที่ผ่านมาในไฮ79นะคะเลขเจ้านายเพิ่นงวดนี้เจ้านายเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเป็นเลขชุด4ใบนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ โอ้ยแม่น้องระดา บ่รู้ได้นี่ว่าอยู่บ้าน คือบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
ว่า อันยังก็ไอ้โรงเรียนนั่นเด็กหน่อยให้ไปประชุมผู้ปกครองไหมจ๊ะ
จะประชุมผู้ปกครอง
จ้ะจ้ะก็เลยได้หยุด
เพราะว่ามัน มีอัน FC เพิ่นโอนเงินมา ร่วมสร้าง เอาร่วมสร้างห้องพระกับเฮียไหมคะเจ้านายแม่น้องระดากับ
จ้ะ
ส่วนหนึ่งมันก็โอนมาให้แม่น้องระดาอยู่นนทิยากับบ่ได้เอาบัญชีตรงนั้นมามันมีรายชื่อเนาะ ก็ต้องเอามาอ่านให้เพิ่นกระจ่างชัดว่าเงินหอดมือมีผู้ใดแน่ได้ก่อได้ขอได้ง้อนะบ่ได้เอามาเงินก็บ่ได้เอามาเอาเงินมาแค่1,000กว่าบาท ค่ะ จะเอามาให้ตอนโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ประมาณ
หลังภายใน
หลังภายในเพิ่นจะปล่อยเลขมันบ่
แม่นจ้ะ จ้ะ
เพิ่นจะปล่อยเลขกระจังจะเอาเงินมามอบให้แม่นรดาที่
แม่นจ้ะ
FC ฝากมารวมทำบุญ
จ้ะ
กระจังจะมาให้เพราะว่านนทิยาบ่รู้จริง ๆ ว่าแม่นรดาบ่ได้ทำงานมื้อนี้หยุด คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เห็นยิบเห็นเย็บลอตเตอรี่ไหมนะซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
จ้ะ
บ่ค่ะ เพิ่นซื้อไว้แต่มื้อใด
เมื่อวานไหมจ๊ะ
ซื้อเมื่อวาน
แม่น
เพิ่นได้เว้าอีหยังบ่
บอหยิบเอาหยิบเอาแล้วก็ไปเลยถ้าว่าได้เลขก็บอมักอยู่ซื้อแล้วอะ
บ่ เพิ่นเอาเป็นชุดใหญ่หรือว่าจังใด
เป็นสูตร4ใบ
ชุดใหญ่4ใบ
จ้ะ
เลขตัวเดียวกันเบิดบ่
แม่นจ้ะ ตัวเดียวกันเลย
บ่ อัน แม่น้องระดาจำเลขได้บ่
เด้เนี่ยน้องก็ได้มา
เอาเพิ่นแบ่งให้เจ้านำบ่
จ้ะ
อ๋อแบ่งให้ลูกน้องอีก
12 ล้าน กลับลาวเลย12 ล้าน
เอาแบ่งให้2ใบเลยบ่ เพิ่นซื้อมา4ใบแล้วเพิ่นก็ได้แบ่งให้เจ้า2ใบ
จ้ะ จ้ะ
มาให้ FC เบิ่งนำแน่เพิ่นซื้อไว้ตัวใด
12 ล้านแล้วกลับแล้วเอ้า
เอา พี่น้อง
12 ล้านเลยกลับลาวเลย
เป็น286617เอ้ามันก็เป็นเลขอันนี้ สิซื้อได้เลขดังเลขอัน เอ้านั่นไว้ใส่กล่องเจ้าแล้วขอสิจดเอา
ถ้าเบิ่งอีกวันรางวันผ่ามันจะเป็นเลขแนวของเพิ่น
นี่นะครับเลข เมียน้องนาดาได้นะนาริ
เลขมักซื้อ บ่แม่นเลขคอเนี่ย
ต ครับ
บ่แม่นเลขคอ
ผมไม่เรียกคอนะครับเลขนาริตเป็นชื่อแล้วเพิ่นเรียกยังเมียน้องนาดานะครับเลขมากกว่าฉันนะครับผม
จ้ะ
เพิ่นว่าเลขชอบเพิ่นเลขมักเลขชอบ
เห็นมักซื้อเห็นละมัก
เลขมากนะครับ
เพิ่นหยิบลอตเตอรี่4ใบ
จ้ะ
มันเป็นเลขชุดเดียวกัน4ใบเพิ่นก็เลยแบ่งให้แม่น้องระดา2 ใบ
แม่นจ้ะ ไปเลยว่าข่อยคืออยากได้ลูกข่อยบอก17แต่งวดที่แล้วไหมแล้วมันตรงกันก็เลยอยากซื้อไว้ซื้อเลยวะ
จ้า
เผื่อตามเผื่อมันออกความคิดเจ้าของไหม
เพิ่นเลยดึงให้
ที่แรกก็บอกคนได้เลข
คิดว่าเพิ่นได้เลข แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเลขมักเลขชอบซื่อๆ
แม่นจ้ะเพิ่นว่ายังบ่ทันคอได้เลขนะเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นบ่ทันได้ขอนำ
มันผาใหญ่ น้ำผาเพิ่นยังเลยจ้ะ
นำองค์ปู่องค์พระนี่บ่ทันขอเพิ่นจะขอ
เราล้างผาใหญ่พุ่นแหละเพิ่นว่าวันผาเพิ่นคอมันบ่จ้ะก็ต้องเป็นอีกวันหนึ่ง
เพิ่นจะขอวันพระใหญ่ให้ทุกงวดทุกงวดเพิ่นจะขอวันพระใหญ่
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
หลังจากขอแล้วก็จังจะปล่อย
แม่นจ้ะจังไห้
วันพระใหญ่นี่จะถึงวันที่12
แม่นบ่
วันที่12เป็นวันพระ ก็ต้องมาตามวัน
12 เราจะประมาณ 13 14
13 14จังได๋จะได้มาตาม
เดี๋ยวถ้าได้สิโทรบอกเลยจ้ะ
ว่าเฮียบอกแล้วก็จะโทรมาให้ถ่ายคลิป
จ้ะ
แต่ว่างวดตอน นี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่หาง
หยิบลอตเตอรี่ซื้อ
หยิบลอตเตอรี่หางเดียวคือเป็นเลข4ใบชุดเดียว4ใบ
จ้ะ
เพิ่นแบ่งให้แม่น้องระดา2ใบ เป็นเลขมักเลขชอบ
มักสิซื้อเพิ่นว่าแต่ว่าน้ำมันเลขคอเพิ่นว่า
286 617โอ้เลขตัวนี้คือมาดังมาอันแต่ งวดบางหันกับมาสัมผัสแบบนี้เนาะเพิ่นก็หยิบลอตเตอรี่ก่อนเนาะที่ว่าถ้าจำบ่ผิดจะเป็น925กับ825เนาะ บัดพ่อเพิ่นปล่อยเลขจริงๆเพิ่นบัดปล่อย75กับ79เนาะ
แต่คือจะว่าในเลขเราไว้แต่ออกก็ออกกันหรอคะ
แม่นเลขเพิ่นนี่สิบ่เข้าตากรรมการเลยเนาะ
เลขเราว่าเขาเต้าเห็นบอก66ข่อยไปอยู่น้ำเรายังว่าเลขที่บอก66พอออก44ก็เลขที่บอก44มันบอกเขาพูดคิดหวังเลยดิ
เพิ่นก็บ่เว้าหยังเลยบ่
บ่จ้ะ
ค่ะถ้าแม่น้องระดาไปทำงานมื้ออื่นก็เว้าให้เฮียฟังแหน่เด้อมีคนร่วมทำบุญนำอยู่ฝากมาร่วมสร้าง
จ้ะ
ห้องพระนำอยู่แต่ว่ามื้อนี้นนทิยาบ่รู้ว่าแม่น้องระดาอยู่บ้านอีหลีก็เลยบ่ได้เอารายชื่อมา
จ้ะ
ก็มาหลังวันพระ มาสัมภาษณ์เอาแนวทางกับแม่น้องระดาก็จังจะเอาเงินมามอบให้จะอ่านรายชื่อ FC ที่โอนมา
จ้า
เพื่อความกระจ่างชัดว่าทุกบาททุกสตางค์ถึงมือค่ะ ตอนนี้ก็เอาแต่เลขลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะเป็นแนวทาง
จ้ะ เป็นแนวทางไปก่อน
เพราะว่าเลขก็เพิ่ง ลอตเตอรี่เพิ่งว่างขายเนาะนะรวยเนาะ
แม่นนะครับคุณว่าขายนะครับ
อาจจะหาซื้อได้เนาะ
ครับผมยังหาซื้อได้นะครับ
เพิ่งว่างขายบ่กี่มื้อ
ถ้าอยากให้ชัวร์ๆก็ทาอันนั้นก็ได้ทาเลขมัน
มาสินเนาะสินไง
สินใหญ่
ชิ้นใหญ่เพิ่นคอแต่สิฟ้องคืน
ครับ
ทุกครั้งนี่เพิ่นจะของกลางคืน
แม่นจ้ะ
ที่ว่าเพิ่นนั่งอยู่ในห้องพัก
ของคืนก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็สิจดให้เลยไหมจ๊ะ
เออน้องไปถามยัง
บ่ต้องถามเลยว่าจะจดมานี่มานี่เราจดให้เลย
เฮ้ยใจดีนะครับ อันนี้ก็ใจดีใจงามนะครับ
เอาไปเบิ่งก็หน้าร้านน่ะหน้าร้านอยู่กองเบียร์แล้วเราเขียนไว้เลย
ก็เบิ่งแต่ว่า
เฮ้ นั่น
ใจดีบ่ใจดีเพิ่นซื้อมา4ใบนะ
12 ล้านแบ่งกันเลย
เพิ่นยังแบ่งให้เนาะแบ่งให้
12 ล้านใกล้แจกนะครับ
เพิ่นยังแบ่งให้ลูก
กับเราเลย
เออครับ
น้อง
ดูพี่น้อง
เพิ่นแต่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นถือเพิ่นสิกลับลาว
กลับเล่าไหน
เพิ่นยังกล้าแบ่งให้ลูกน้องเพิ่นตั้ง2ใบเนาะ
เสียซี่จะได้เลขน้ำเสีย
รวยไปด้วยกันนะเราว่ารวยไปด้วยกัน
เออเลยด้วยกันนะครับ
บ่ได้ขอเพิ่นให้เองแม่นบ่
บอจ้ะ คิดมากว่าเราเอาก็เลยเอาเลขตรงกับเลขลูกหายแต่งวดที่แล้วไหม
แม่นั่น
เลขกินจากซื้อ
น้องนันดาก็น้องอันดา
แม่แต่ละงวดก่อน
4 ให้ 17เนาะ
อ่ะ
อันบ่ออก
บอก
ตาม
ว่าเผื่อมันออกอีกว่าเผื่อมันว่า อะไร
สรุปว่าเพิ่นช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้ขอ กับปู่กับองค์พระบ่ทันได้ขอนะคะ ที่องค์พระที่เลขออกแสงอยู่หน้าอกหางวดซ้อนนะเพิ่นบ่ทันขอนะคะ
13 14ได้ชัวร์
ประมาณ13 14 ชัวร์นะคะก็จังจะขอวันพระใหญ่แล้วนนทิยาจะมาถ่ายเป็นคลิป
มีช่วง มีโทรมาบอกนะครับ
แต่ว่าในคลิปนี้จะมีแต่เฮียซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ชุดใหญ่4ใบนะคะ คือเลขหางเดียวนี่นะคะ มีซ้ำนี่นะคะเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นก็แบ่งให้แม่น้องระดา2ใบนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล เป็นเลขหางเดียวคือ286617นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับ FC ที่โอนเงินมานนทิยาบอกอีกรอบนะคะ จะเอามามอบประมาณวันที่13หรือ14นะคะ มาเอาแนวทางเลของค์พระออกแสงแล้วก็ตั้งจะมามอบข้างเดียวนะคะ ขอโมทนาบุญกับ FC นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเลขลอตเตอรี่เฮียมิซัมนี่นะคะ ขอบคุณแม่น้องระดานะคะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน รอไปด้วยกันวันที่13 14เอาแล้ววันที่13นี่เฮ็ดงานบ่13 14นี่ไปเฮ็ดงานบ่
สิบ่รู้คือกัน แต่ส่วนมากสิได้เฮ็ดอยู่รอบช่วงนี้เพราะว่ามันต้นเดือนเนาะมันนั้นมันจะสิ้นปีว่าคนก็จะสิมาแต่บ้านมาซื้อของ
เพิ่นจะมารูดของ
นั่นจ้ะมาซื้อของมาซื้อหยัง
บ่เห็นแม่น้องระดาว่าเฮียเพิ่นจ้างไปทำงานเฉพาะช่วงสิ้นเดือน
เดือนนี้นะสิไปได้บ่อยเพราะว่า
บ่
มันใกล้สิ้นเดือนเพราะว่า
ไก่ปีใหม่เนาะ
ใกล้สิ้นปีเนาะ
สิ้นปีนะครับ
ได้ไปบ่อยอยู่
บ่ คันสมมุติว่า
ทำไปบ่ไปก็ไปขอคนบ่ยากหรอกจ้ะ
แม่นได้ดอกคนเพิ่นเนาะ
อืม
ลูกน้องเพิ่น
คำว่า
บ่งวดว่าหันงวดว่าหัน
คำว่าเลยปุ๊บคือว่ามื้อนี้วันผ่ามื้อเช้าไปเลย บ่ได้เฮ็ดก่อนก็สิไปเอา
เออครับ
<laughs> ก็บ่ได้เฮ็ดงานเขาก็สิไปเอา
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทยาได้สรุปเลขของ แม่น้องณัฐดานะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณัฐดา งวดนี้เฮียซื้อไว้แล้วนะครับ เจ้านายเพิ่นนะครับ ชุดเดียว4ใบนะครับงวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 นะครับ ในที่เพิ่นจับไว้นั่นก็เป็นมีหมายเลข286 617นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เพิ่นก็ได้แบ่งให้แม่น้องณดา2ใบคือกันครับรวยนำกันนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ไปครับบลังนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ